สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เพื่อไทยบนแพร่งทางการเมือง ทางเลือกอันอาจไม่ใช่ทางรอด แต่ละย่างก้าวในยุทธการเชือดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้มีเป้าหมายอยู่ที่พรรคก้าวไกล หากแต่ยังเท่ากับเป็นการเตือนไปยังพรรคเพื่อไทยด้วยในขณะเดียวกัน เนื่องจากเด่นชัดเป็นอย่างมาก อยู่ที่การดำรงอยู่ไม่ว่าของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ว่าของพรรคก้าวไกลเป็นการดำรงอยู่ในกระสวนอันเป็นเดิมพันการเมือง เห็นได้ชัดผ่านเสียงคำรามจากภายใน สองร้อยห้าสิบ สว ที่ด้านหนึ่งพร้อมเปิดทางให้พรรคเพื่อไทย เปิดทางให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นนายเศรษฐา ทวีสิน ไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร ไม่ว่าจะเป็นนายชัยเกษมนิติสิริ ขณะเดียวกันด้านหนึ่ง การเปิดทางเช่นนี้ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขอันมากด้วยความแหลมคม เป็นยากยิ่งในทางการเมืองนั่นก็คือ หากพรรคเพื่อไทยตัดพรรคก้าวไกลออกไปจากสมการ ความแหลมคมยิ่งทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้น ในเมื่อเงื่อนไขจากภายใน สองร้อยห้าสิบ สว ดำเนินไปอย่างประสานกับเงื่อนไขจากพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ นี่เท่ากับเป็นการผนึกพลังตั้งป้อม เตือนพรรคเพื่อไทย สถานะของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ จึงเผชิญกับการท้าทายเป็นอย่างสูงในทางการเมือง ทั้งจากปัจจัยภายนอก ทั้งจากปัจจัยภายใน อันรวมถึงหลักการของพรรคเพื่อไทยเอง เนื่องจากพรรคเพื่อไทยมีพันธสัญญาอยู่กับพรรคก้าวไกล ไม่เพียงแต่จาก เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หากแต่ยังเป็นการอยู่ในแนวร่วมต้านคสช.ต้านเผด็จการด้วยกัน ตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทั่งในการเลือกตั้ง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือแนวร่วมในการไม่ยอมจับมือร่วมกับพรรคการเมือง อันสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยตรง อันหมายถึงพันธมิตรบางพรรคที่ผูกพันอยู่กับการสืบทอดอำนาจของสองคนนี้ด้วย คำขาดให้ตัดพรรคก้าวไกลออกไป จึงละเอียดอ่อนท้าทาย หากมองจากพรรคเพื่อไทยจึงเหลือทางเลือกอยู่เพียงสามทางเลือกเท่านั้น หนึ่งคือการดำรงพันธมิตรแปดพรรคอันมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ หนึ่งคือการขอร้องให้พรรคก้าวไกลลดหลักการของตน และหนึ่งคือการขานรับและสองต่อเงื่อนไขอันเป็นคำขาด รูปธรรมจากปฏิบัติการเชื่อต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และเงื่อนไขที่มีต่อพรรคก้าวไกล จึงเป็นข้อเสนอที่ท้าทายและทดสอบหลักการของพรรคเพื่อไทยอย่างแหลมคมที่สุด หนึ่งสัปดาห์ที่เหลือจึงเท่ากับเป็นการตรวจสอบหลักการและแนวทางของพรรคเพื่อไทยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เนื่องจากที่เป็นทางเลือกอาจไม่ใช่เป็นทางรอดก็ย่อมได้ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ